กลับมาที่ Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่การรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินพลังมหาศาลของสหรัฐอเมริกาอย่าง USS John F. Kennedy หรือ CVN 79 ที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้ตระกูล Ford Class Aircraft Carrier ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และพร้อมที่จะเข้าประจำการในช่วงปี 2026 นี้เรือรบลำนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและการลงทุนด้านกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของสหรัฐ ด้วยเทคโนโลยีอาวุธที่ทันสมัยระบบขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ และการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวและการปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด USS John F. Kennedy ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือบรรทุกเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นเหมือนเมืองลอยน้ำที่สามารถสนับสนุนการรบทั้งทางอากาศและทางทะเลในเวลาเดียวกัน จุดเด่นของเรือลำนี้คือการติดตั้ง EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ระบบยิงเครื่องบินด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยิงไอน้ำแบบเดิม ซึ่งทำให้สามารถปล่อยเครื่องบินรบได้รวดเร็วขึ้น ลดแรงกระแทกของเครื่องบินขณะขึ้นบิน และยังช่วยประหยัดพลังงานในระยะยาว นอกจากนั้นยังมีระบบ AAG หรือ Advanced Arresting Gear สำหรับการลงจอดของเครื่องบินที่ทันสมัยและปลอดภัยกว่าเดิม ข้อได้เปรียบเหล่านี้ทำให้ CVN 79 สามารถรองรับเครื่องบินรบยุคใหม่อย่าง F-35C Lightning II ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมทั้งยังสามารถบรรทุกเครื่องบินรบ F A18E F Super Hornet EA-18G Growler เฮลิคอปเตอร์ และ UAV รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อการรบสมัยใหม่ เรือ CVN 79 มีความยาวประมาณ 333 เมตร หรือเกือบเท่าตึกสูง 100 ชั้นเมื่อวางในแนวนอนกว้างกว่า 78 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 100,000 ตันใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่ให้พลังงานเพียงพอต่อการเดินเรือได้มากกว่า 25 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงการออกแบบเน้นการลดจำนวนลูกเรือจากรุ่นเก่าโดย CVN 79 ใช้ลูกเรือน้อยกว่ารุ่นนิมิตคลาสถึงหลายร้อยนาย ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านกำลังพลในระยะยาว สิ่งที่น่าสนใจคือเรือลำนี้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก เพื่อแสดงพลังทางทะเลและอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาต่อทุกภูมิภาคของโลกและด้วยระบบป้องกันตนเองทั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ปืน CIWS ฟาลังระบบยิงขีปนาวุธ Sea Sparrow และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้ CVN 79 กลายเป็นหนึ่งในเรือที่ยากจะถูกทำลายในการโจมตีโดยตรง เมื่อเราพูดถึง CVN 79 เราต้องมองไปถึงความหมายเชิงยุทธศาสตร์ เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือทางการเมืองและการทหารที่ทรงพลังที่สุดของสหรัฐทุกครั้งที่เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ถูกส่งไปยังภูมิภาคใด มันคือการแสดงพลังและการยืนยันว่า สหรัฐอเมริกาสามารถเข้ามามีบทบาทในความมั่นคงและความขัดแย้งระดับโลกได้ตลอดเวลา เมื่อเปรียบเทียบกับเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจียนของจีนที่กำลังเข้าสู่กองทัพในเวลาใกล้เคียงกัน CVN 79 ถือว่ามีความพร้อมด้านเทคโนโลยีมากกว่า โดยเฉพาะในเรื่องระบบปฏิบัติการที่ทำงานร่วมกับพันธมิตร NATO และเครือข่ายดาวเทียมระดับโลกซึ่งช่วยให้สหรัฐอเมริกามีความได้เปรียบทางด้านข้อมูลข่าวสารและการควบคุมปฏิบัติการที่เหนือกว่า จากฝั่งสหรัฐอเมริกาเราลองหันมามองที่ประเทศไทยในปี 2026 กันบ้างเนื่องจากกองทัพไทยก็มีการลงทุนและพัฒนาระบบอาวุธ โดยเฉพาะด้านขีปนาวุธซึ่งกำลังได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันประเทศและการป้องปราม ขีปนาวุธที่สำคัญในคลังของไทยปัจจุบันประกอบด้วยระบบพื้นสู่อากาศ ระบบต่อต้านเรือรบและขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินซึ่งในปี 2026 นี้มีความคาดหวังว่าจะมีการจัดซื้อและอัปเกรดระบบใหม่ๆ เช่นขีปนาวุธจากจีนรัสเซียและอาจรวมถึงการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา หรือยุโรปเพื่อเพิ่มความสมดุลด้านยุทธศาสตร์ ในด้านขีปนาวุธพื้นสู่อากาศไทยมีการใช้งาน KS-1A และ KS-1C จากจีนรวมทั้งยังพิจารณาระบบที่มีความทันสมัยอย่าง HQ-9B หรือแม้แต่ S-400 จากรัสเซียหากมีการเจรจาที่เป็นผลสำเร็จในปี 2026 จะถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทย เพราะ S-400 มีรัศมีการยิงมากกว่า 400 กิโลเมตร สามารถจัดการกับเครื่องบินรบสเตลและขีปนาวุธร่อนจากระยะไกลได้นอกจากนี้ไทยยังมีการพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือ เช่น C-802 และ C-705 ที่มีรัศมีการยิงตั้งแต่ 120 ไปจนถึง 250 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการป้องกันน่านน้ำของไทย ด้านราคาและงบประมาณในปี 2026 การจัดซื้อขีปนาวุธจะต้องอยู่ภายใต้กรอบงบกลาโหมที่จำกัด ดังนั้นประเทศไทยอาจเลือกอาวุธที่คุ้มค่าต่อการลงทุนเช่น C-802 ที่มีราคาต่อหน่วยประมาณ 1.2 ล้านดอลลาร์ หรือ HQ-9 ที่มีมูลค่าประมาณ 10-15 ล้านดอลลาร์ต่อชุดยิงขณะที่ S-400 จากรัสเซียมีราคาสูงกว่าประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สำหรับระบบ 1 ชุดครบถ้วน ราคาที่สูงนี้อาจเป็นอุปสรรคต่อการจัดซื้อ แต่หากรัฐบาลไทยเลือกลงทุนก็จะยกระดับความสามารถทางการป้องกันประเทศไปอีกขั้น สำหรับการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศ ไทยยังคงพยายามวิจัยและผลิตเองบางส่วน โดยเฉพาะในโครงการ DTI สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างขีปนาวุธระยะสั้นและปืนใหญ่รบสมัยใหม่ การผลิตในประเทศอาจไม่ทันสมัยเทียบเท่าจีนหรือรัสเซีย แต่ก็ช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศ และสร้างความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์ในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบสมรรถนะแล้วหากประเทศไทยสามารถผสมผสานระบบขีปนาวุธจากต่างประเทศเข้ากับการพัฒนาในประเทศ จะทำให้กองทัพไทยมีความสามารถป้องกันตนเองในระดับภูมิภาคได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการแข่งขันทางทหารมากขึ้นทุกปี ขีปนาวุธจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือในการสู้รบ แต่ยังเป็นการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ที่มีผลต่อความมั่นคงและการทูตด้วย Car Auto Center ขอฝากผู้ชมทุกคนนะว่าหากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกทางด้านเรือบรรทุกเครื่องบิน CVN 79 ของสหรัฐอเมริกาและสมรรถนะรวมถึงราคาของขีปนาวุธไทยในปี 2026 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับการรีวิวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์รอบโลก